เป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกเปิดประตูภาพยนตร์ปุ๊บหันเลยอะ
<laughs> วันนี้มาเปิดนะครับผมเป็นภาพยนตร์โฆษณานะครับผมของ Daikin Max Inverter Star Series ครับผมก็มีโอกาสเราได้ถ่ายทำไปตั้งแต่ประมาณต้นปีไหม
ครับผมต้นปีครับ
นะ ครับแล้วก็เปิดตัวแคมเปญนะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เปิดเป็นโฆษณาเต็มๆนะครับผมก็มาพร้อมกับโอ้โหทั้ง คุณสมบัติดีๆของทางDaikin Max Inverter นะครับไม่ว่าจะเป็นสามารถที่จะช่วยประหยัดได้นะครับผมปีหนึ่งเนี่ย
ครับ
13,377 บาทเลยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกนะครับ
มีเย็นเร็วครับใน1นาทีเปิดปุ๊บ1นาทีคือเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็ทนแบบเต็ม
ใช่ครับ
max เลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเงียบครับพี่แบร์
เปิดแอร์ทีใช่ไหมทำงานมาเหนื่อยได้ยินเสียงแอร์แบบดังๆก็ไม่ไหวนะ
หลับได้สบาย ใช่ครับ
ใช่ไหมไดกินเราไม่มีปัญหานี้เลยนะครับผมและอีกอย่างก็มีรับประกันอีกต่างหากด้วยนะครับผมฉะนั้นตอนนี้ไดกินมีโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายนะครับผมให้จับจองก่อนจะเป็นหน้าร้อนเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเข้าไปใน Facebook ของทางไดกินได้นะครับผมมีโปรโมชั่นมีข้อเสนอดีเยอะแยะมากมายนะครับผม
แล้วก็รู้สึกยังไงคะการที่เป็น ambassador สำหรับปีที่2ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับกับการได้เป็น brand ambassador ของพวกเรา
ก็ยังรู้สึก happy เนาะยังผมว่าพอแบบเราพอเราทำงานกับทางไนกี้เขาก็หาอะไรใหม่ๆมาให้เราแบบได้สนุกเนาะอย่างรอบนี้เราก็มีโอกาสได้
<laughs> ดีใจ ฮะ ครับ ใช่
รับบทบาทเป็นนักบินอวกาศอะไรอย่างเงี้ยได้ขึ้นสลิงอะไรเงี้ยผมว่าก็สนุกดีแล้วก็หมายถึงว่าทางไนกี้เขาก็พัฒนาตัวสินค้าแล้วก็ตัวแบรนด์ของเขาขึ้นมาเรื่อยๆด้วยเราก็เหมือนกับว่าได้ตามเขาด้วยเนาะพี่แบร์เนาะ
ๆเย้ ใช่ ใช่ ใช่เหมือนที่น้องบอกก็ลูกค้าไดกินก็พยายามที่จะหาแบบว่า โปรเจกต์หรือว่าวิธีการนำเสนอโฆษณาเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกๆปีซึ่งเราก็โชคดีเราก็สนุกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มาถึงของไดกินนึกถึงแบรี่กินกับบิวกินนะคะ
เออ
เออ
ผมก็เมื่อกี้ก็เสนอชื่อไปแล้วว่าแบรี่กินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ดูแล้วแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ฮะ
คุ้มค่าคุ้มราคา
ฟังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลย
เออคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเรื่องไดกิน
ฮะ
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับใช่เพราะว่าเราประหยัดไฟด้วยประหยัดเบอร์5ด้วยแล้วก็ช่วยเรื่องของคนที่แบบว่า
แน่นอนครับผมประหยัดมาก
นั่นแหละ1ปีเนี่ยประหยัดได้ 13,377 บาทเลย
ฝากอันดีๆกันกินเลย
ฝากนิดนึงค่ะ
ได้เลยครับ
กินก่อนเลย
เราก็ฝากด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์โฆษณาไดกินนะครับน่ารักมากๆไปท่องอวกาศกันไปเห็นเจ้าดาวทั้ง5ดวงนะครับผมที่เป็นrepresent ของความประหยัดนะครับผมความทนของไดกิน Max Inverter Star Series ครับ